สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูล้องชานมื้อนี้อูกับตุ๊กไปเอานออยู่แคมทางเนาะสุ่มเดียวทุกคนพอกินเลย ก็เลยสิเฮ็ดแกงนอกินเนาะเพราะว่าเป็นเมนูโปรดแล้วก็คันแบบสี่ห้ามื้อหกเจ็ดมื้อบ่ได้กินก็คือยากแฮงเนาะก็เลยแบบไปหามาแกงเนาะมื้อนี้ตุ๊กก็มาหาอีกแล้ว มาอัพคลิป
หาทุกวันหาทุกวัน
มาทุกวันเพื่อมาอัพคลิปคุณกุ๊กกิ๊กมานี่หน่อยจ้าว่าที่อยู่โทเบอร์ใหม่
สุกิโมปะทะ
สุคิโมเป็นวัดซำเฮือบ่เคยเศร้าเลย
สบายดีทุกคน
ตอนนี้ซองฮอตหนึ่งพันซับแล้วแม่นบ่
แม่น
ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs>
โอ้ยระทาง
ค่ะแบบมีซอง YouTube นี่เว้ามวนนี่นะดีใจ
แม่น
ตอนไม่ได้มี <laughs> ดีใจ ตอน
เฮ้อดีใจ
พอมีช่อง YouTube ขึ้นมา
ดีใจ
โอ้โหตอแหลมากอ่ะมาจับอันนี้ให้คำให้ทุกคนเนาะทุกคนมื้อนี้อู้ว่าอู้สิไปฉีดวัคซีนแล้วจะให้ตุ๊กพาไปนะเพราะว่า อ่า ต้องไปนำกันสองคน เพราะว่าไปเพื่อเบิ่งอาการนะเราต้องไปเบิ่งก่อนว่าเฮาหันแบบว่าเป็นแนวเดออันเดอนะ
เฮาบ่ไปจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นว่าเฮาเป็นโควิด
เพราะว่าอู้ต้องได้ฉีดเนาะทุกคน
เป็นหยัง
มื้ออื่นก่อนจังสิฉีดมื้อนี้บ่ไปแล้วมื้อนี้นะ
เอ้ยค่ะเป็นได้จึงได้ฉีด
เอาเราต้องไปหันไปนี่ดีเดี๋ยวทุกคนนี่เป็นนอซอดของนิวกิไปเอามา พอกินบ่
ซุ่มเดียว โอ้
ได้ซองบ่อยนาลม
ฮ่าเฮ้ยโอ้ย
อู้มื้อนี้น้ำสาดนะเด้กุกกิ๊ก
โอ้น้ำสาใสใส
ใส่แล้วมื้อนี้น้ำสารใส่ขนาดเมื่อวานนี้ว่าสิไปแล้วนะแกงนอกกินเนาะทุกคนเนาะ
เออไปแกงกินอยู่น้ำสารปะ
โอ้มื้อหน้าก่อนเฮาบ่ได้เกี่ยมเครื่องเด้อไปป้าได้นอดินมึงแม่ข้าวได้ข้าววะ
ให้ทุกคน เห็นงูตัวหนึ่งนะคะทุกคน
โอ้ทุกคนเห็นงู เห็นตัวงูทุกคน
งูตัวใหญ่ใหญ่
งูตัวใหญ่มาก
เอ้ยอู้กับไปอยู่ใกล้มันเนาะประมาณสามกับเอ้ยอู้นี่แหละทุกคน สามน้อยนี่เด้อ
อู้เอ้ยคือบ่เห็นว่ะ
แบบเขาก็ยังอยู่ไกลแก้วเขาบ่เห็นเอ้ยตุกว่างูเขาเรียกไปจึงเห็น จึงเห็นอันรีบไปหัวพูนเลย
อืมเอาเอิ้นใส่แล้วมันตื่น
งูที่บ้านนานเรือมีพิษได้
แม่น่ะ
อือ
เฮ็ดได้ค่อยฮู้
งูบ่แม่ว่า
คันงูเรือไวเด้
งูบ่มีพิษงูอันเฮ็ดเอื้ออ่อนเดี๋ยวนะ
คุณน่ะงูป่าเลยสนะมีพิษบ่
จัก
แกงกิน
ซีพอบ่ดิ
อ้า
พอแล้ว
ตัวย่างบ่พอกิน
พอ
ใส่ใบเป้งนัวใส่ผักคะไล่ๆ
เออใส่ใบแป้งนัวแน่
อืม
ผักคะบ่บอกคอยเอามาแต่เฮือนเนาะ
ใช่เหือนอยู่เหือนไม่เกี้ยนดิ
ใช่ปะ
อืม
เฮือนเอาแห้งไล่เนาะ กลางบ้านก็มี
เอาก็เดี๋ยวมื้อนั้นคือไปเอาคือบ่มี
อันเด้อ
มื้อนั้นแกงนอกคือบ่มี
นออยู่เสือ
ฮะ
นออยู่นานวะ
อืม
เขาบ่ได้เอาดิ
เอาคือว่าลาบ่มี
ผักคะ
อืม ผักเน่าหั่นน่ะ
อ๋อผักนาวเขานึกว่าเขานึกว่าผักอัน อันผักขึ้นหนนะ
ผักคาดอะไรน่ะ เขาเรียกผักคาดจากกุ๊กกิ๊ก ข้างหม้อละตุก เด็ดใบแป้งนัวเลย
เก็บไปฮะ
เฮามาแล้ว เฮามาตอนเฮาไปหุ่น
พี่อู่เนี่ยค่ะพี่อู่ถ้าไม่มีแกงหน่อแปลว่าไม่ใช่ช่องอู่ล้องชาน
สอบมาก
<laughs> พี่อู่เนี่ย
ขาวชั่ว
ทุกคนไอ้ตุ๊กกะสิไปเด็ดใบแป้งหนัวเนาะใบแป้งหนัวไอ้อู้งามงามทุกคน
เออ อืม แล้วทุกคนเจอกันตอนต้มกับตอนแกงแล้วทุกคน นี่นะทุกคนต้ม
โอ้ย
คือว่ะ
ยาน
แกงนอกกินสวย อ่าเดี๋ยวเจอกันตอนแกงนะทุกคน แกงนอกอีกแล้ว โอ้เฮีย
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
อ้อคุณมาก
คนมาก
พี่ตุ๊กคนสวยนะคะ
เป็นคนคัน
ขั้น
คัน คันเถอะนะ
เออทุกคนคลิปที่แม่จันอันตามหาเอื้อยหั่นน่ะคือมีคนถามว่าอัน อันนามสกุลอันเดออันเดอน่ะบ่ฮู้เลยแม่จันหันก็บ่ฮู้ว่านามสกุลอันเดอฮู้แต่ว่าเป็นคนเป็นคนไชยภูมิเราเฮ็ดเวียกอยู่ขอนแก่นแล้วก็อำเภออันเดอตำบลอันเดอของไชยภูมิมันก็บ่ฮู้อีกเนาะ บ่ฮู้อันเดอเลยนะแม่จันหั่นน่ะ
โอ้แต่ว่าอยู่อันนั้นเออ
เออตอนไปอันเฮ็ดเวียกเออตอนไปอันเฮียนเลี้ยงมอนอยู่ไทยอัน
เป็นหมู่กันบ่
เป็นเอื้อยฮักอายุแม่จันมีแต่สิบห้าปีแล้วแม่จันก็เป็นเด็กแบบว่าบ้านนอกแด่สิหั้นนะแล้วก็แบบบ่ฮู้เรื่องอัน ตำบอกตำบลอะไรก็คือสิบ่บ่ฮู้นะแล้วก็ บ่ถามแด่ก็บ่ฮู้นะวันนี้เนาะ ฮู้แต่ว่าชื่ออภิญญาชื่อแท้ชื่ออภิญญาชื่อลินพี่พี่แลมเป็นคนชัยภูมิแต่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ขอนแก่นไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนศูนย์แม่จันนั้นเลี้ยงมอนค่ะถามแม่ว่าศูนย์นั้นเป็นศูนย์อันเดอแม่ก็ว่าบ่ฮู้อีกฮู้แต่ว่าศูนย์เป็นศูนย์เลี้ยงมอน
ที่เดียวบ่ฮู้เนาะ
อืมข้อมูลมีแค่นี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเจอบ่
เจอแล้วก็จื้อหน้าตาบ่ได้คือเก่า
โดนแล้วเนาะ
โดนเพลงเนาะ
อืมเอาน้ำซะอีกตุก
เอานำมาเด้อ
น้ำมันนั่นน่ะ
แล้วก็บ่มีรูปภาพเพิ่นตอนยังน้อยอีก
เอาซะ
เออตอนใหญ่ตอนใหญ่
มีมีรูปมีรูปมี
ตอนใหญ่
อ๋อตอนตอนเฒ่าอะสิแม่
เออตอนเฒ่าซั่น
อืมนี่แกงนอกแต่แซ่บเมื่อกี้มา
น้ำประปาค่ะ
น้ำห้วย
เอาให้น้ำผูน้ำผ้า
มาเฮือนได้อู้เท่าใดก็ต้องได้กินข้าวสวยนำก่อนเนาะจึงเมื่อ
คือ
ตลอด ตลอด
แต่ฉันไม่ตลอดนะเธอตลอด โอ้ยไงตัวเล็ก
อ้า
ตาผักเป็งนัวใส่แล้วก็ผักเน่า
เสื้ออะไรเป็นนัว
ใบเป็งนัว
ใบ
เออ
ร้อนมาก
ผมขนาดนี้อย่างใส่หมวกเนาะทุกคน
ยานดำ
ยันดำ
ฮ้อน
มีความมั่นขนาดเลย
ทุกคนไอ้ตุ๊กว่าสิแกบทฟ้อนเพลงมา
อ่า เก็บบทฟังเพลงเนี่ยเอานี่ไปไว้เอานี่ไปใส่น้ำไว้ไว้ล้างไว้
โอโดมจำปา เสียงเพลงก็เป็นตะย
ฟอนบ่เป็น
ฟังเพลงผีฟ้าเอ่ยไหม
สี
พี่ฟ้าเอาแม่น
มันต้องร้อนๆหน่อยนึง
สีต้องมาใส่เสื้อสีประมาณดำๆปนแดง
แดง
หัวยุ่งๆหน่อยนึงอะหมอ
พี่ฟ้าเอ้ยเจ้าคืองามแท้เออเขาเขาที่ผิดเดียวกันพี่ฟ้าเออ
เบิ่งแม่
บ่บ่ฟ้าว
คนจะทามันเอาผักลงก่อนผักเน่ากับผักอันแม่บดอกมันก็กินได้ป่ะแม่บ
ฟ้าว
ได้ดอกกระแทกบ้านดีกว่า
แม่น่ะป้าโคตรหอมเดี๋ยวถ้าผักนี้สุกแล้วเราก็หากันกินได้เนาะโอ้ยอืม บรรยากาศทุกคน อันนี้มากินอยู่หลังบ้านน้องอู้เด้อ
นึกว่าสิทอกทีมสะดอกนึกว่าสิความ บายตุกว่าสิ
อ่า
ว่าสุสิได้นั่ง
แกงนอ
สุสิเอาตั้งมานั่งได้
เอาพยานมันล้มที่ทันที
ป้าบ่สู้ๆ ผักเทศ
มามามาเอาให้มาใส่หมวกก่อนเพื่อพ่มเพื่อมันปิว
มือขับเพื่อน
คนกระซุ่ง
มื้อนี้ว่าสิไปซักยาอันวัคซีนกันโควิดบ่ได้ไปซะมื้ออื่นก่อนสิไปมื้อนี้น้องตุ๊กแนะนำว่าไปตอนแรงกลัวอันตราย
ใช่
ป้าทุกคนแกงนออันนี้แม่นหลังบ้านน้องอู้ละ
แต่ก่อน
ดอนบ้อนนี่ฮันเป็นบ้อนเฮือนเก้าน้องตุ๊กนะทุกคนนั่น
แม่นนี่ยากไม่ใช่เดี๋ยวคิดฮอดขนาดเลย
อืม
อืมแซ่บเว้ย
กุ๊กกิ๊กมานอนนำตลอดเหือนเก่า
อืม
ทุกมื้อ
เราช่วยไอ้คำบุยุ่งวะ
อืม
อันนั้นเจ้าหันไอคลิปหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
มาเด็ดเนาะ
อืมอืม
ผักกับแป้งนวลแซ่บเด้
ไอ้อันนี้มาตัวนี้เนี่ย
อืมแม่น
ตัวตื้นนอนมาตัวยังไปจ้อเบิ่งไอ้อันแน่นอนเนี่ย และอีแม่ปะบ่ต้องไปลูกมามาคอยย่องลงเฮือน
ไอ้เนี่ยอาบน้ำมันก็มาเฝ้าอีก
เออไอ้อันแน่มาอาบน้ำมันน้องตุ๊กก็มาเฝ้าทุกคน
เฮ็ดมา
แบบสะระแหน่แต่น้อยขนาดไหน
ได้มาเลยซอดเลยทุกคน
อืม
อืมครับ
ตอนน้อยเป็นคนที่ชอบแต่ง่ายมาเป็นคนชอบเลย
อืมเออเช็ดมองนี่ไปยังกินได้ก่อน
อืมคักดี
เนาะ
ลมเย็นนี่
อูสัญญาณมาว่ามานั่งไล่สดอยู่นี่แม่นี่คักสุดอืมเฮ้ยคนกลางอ่ะ
แบบ
เติมบัตรเอาเอ้ย
อืมรู้ถึงบ้านเมื่อไหร่ก่อน
อือฮึ
ไลฟ์สดว่ะ
อืมไลฟ์สดนี่เป็นอันเดียวที่เปลืองเงินขนาดทุกคน
แม่นแม่กุ๊กกิ๊กเบิ่งไลฟ์สดเทื่อเดียวเงินเน็ตลงว่าหมดเลย
ผู้เบิ่งบ่ไล่ผู้ไล่เนาะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่อะไรวะ
บอมันเป็นเส้นที่เราเคี่ยวเคือนปล่อยทู่ถ้วย
โอ้อาหารแห้งโหดติ
<laughs>
<laughs>
เป็นเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวอยากกินน้ำ
น่าจะทางกระเพาะนะสิวะ
เออคือว่าเราจึงอยากกินนะเพราะเราเป็นคนสวยไงล่ะ
คนละเรื่องกันแล้วกูเก๊กตากินผักเนาก็เฮ็ดแนวนี้ซ่าเอ่ยว่าอันนี้โบแมนซอดเด้อข้อแนะนำโป้เห็นบ่นี่เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้ไปกินข้าวน้ำเพิ่นจะเพิ่นเว้าเฮ้ยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ้ย
อืมอืม
เอาอันนี้ป้าไปกิน
หรือว่าโคตร
ไปกินข้าวน้ำอัน
ผู้บ่าว
เมืองผู้บ่าวไปกินข้าวน้ำแบบว่าเป็นญาติธรรมนะเอองามว่ะตัวเฮ็ดเลยเฮ็ดตัวนั้นยักหัวตัวเฮ็ดเมื่อกี้กับยักหัวนั่นแหละ
อย่าเรียนมาเลย
เออ
อย่าไปทางหน้าอีก
อะค่ะ
โอ้ยลูกตา
อะค่ะบ้านที่กินกันอย่าง
โอ้ยเขาอาทิเชื่ออาทิเชื่ออาทิเชื่อเดียว
กินข้าวบ่มีอันคำหัวมันบ่ม่วน
เชื่อมาอย่างน้อยกินข้าวลมกันกับอายกับน้องถึกแม่ให้ว่าอันกินข้าวลมกันกินข้าวเราบ่ต้องลมกันมิดแล้วจื้อเลยน้องแรมกินข้าวแล้วมิดแม่ถามเราบ่ตอบเอาแม่ว่าแม่บอกเบอร์ว่ากินข้าว
ถ้าซื้อนะ
แต่น้อยเป็นใบแบบโดนด่าตลอดนะบ่เข้าใจแค่เดี๋ยวก็ถึกด่าลักษณะประมาณกุ๊กกิ๊กแหละมันจะบ่เฮงกว่า
เขายอมรับว่าเขาโคตรเฮงเลย
อ่า
อืม
จะเป็นยักษ์ตีเขาเนาะ
<laughs> ตบยุง
ยุง
กำลังยกข้าขึ้นสิมาตี
ยุงไล่ทุกคนมันฟิวตัวงามเนาะถ้ายงคาซันมันก็อยากกินเลยเนาะ
อันเดี๋ยวจับราคาเขาอย่าตี
อู้ยุงครับ
อื
<laughs> อย่างใด
ม บ่ตีมันก็ตายมันก็บ่ตายเนาะ
อ้าวเขาเรียกว่าแมงมี่
ยุงเก่าแล้วมันยังคุมจับอยู่
แมงมี่
มันไม่คนอื่นมาจับจับแต่โถ
นั่นแหละจับไปถึงปีก ผักนาวนอกก็ไปเอาแคมทางมา
หาซุ่มเดียวทุกคนล่าเลย
ได้งูพร้อมทุกคนเอาบ่แม่นเนาะ
เห็นงู อากาศดีดีเนาะอยู่กินเนาะ
อืม
อืม แซ่บ
โอ้แซ่บทุกคน
น้ำฟันตั้งอ้อนเนาะ
ดูอีแม่ปวกอยู่
อืมตัวไงเหรอเนาะ
อืม
ตูนตั้งแต่ต้นเฮาอะเนาะ เขาจื้อว่าเฮาไอ้ตูแตกไป
อืม
ตีแล้วก็
ฝาตาบ
<laughs> ก็บอกว่า
จื้อ จื้อได้ดีค่ะกันเนาะ ฮะ
จะตู้เธอเหือนจะเพื่อเห็ดแตก
บ่ฮู้ตัวนั้น
เอาให้ตู้นี่เหรอ
เขาจื้อละแล้วอีแม่ซื้อเปลี่ยนเลย
อืม
แล้วก็
ตาบ
ผู้เดินอยู่ได้อยู่ค่ะ
ทักบ่ฮู้บ่จื้อละ
มีแล้วคำว่าวะ
แล้วก็มีอันมีไอ
พูด
มีอันบ่อนนอนให้เป็นอันโดดนะ จึงฮักก้งไอ้ซื่อ
ลุ่ม
มันอยู่ว่ะ
ลุ่มมีบ้านนอนแต่ก่อน
เออมาอ่ะ
นอนลุ่มนะ มีเพื่อนนอนเทิง นอนลุ่มกับอีตุก หลังจากนั้น เมื่อนอนลุ่มมันก็พาเลือกตัวไปนอนเทิงกันเลย
อืม
นอนนำกันเลยตอนนั้น
<laughs> อยากว่าไอ้ตึกไอ้ตึกว่าสมัครอะ เครียดให้แมวไปนอนอยู่กองตีนคันได <laughs> ไอ้ตูนก็นอนอยู่เด้อนะ
เออบ่ไม่ได้เสียอะไร นอนจริงว่านอนไอ้ตัวนั่นแหละ เข้าไปนอนในฮัทอีกแล้วไอ้ตัวโอ้เบื่ออีก
บ่ บ่ไอ้ตุ๊กจะว่าตอนที่หนึ่งจะไปนอนอยู่กองตีนคันได
บ่ที่แรกไปห้องน้ำก่อน <laughs> ไปห้องอาบน้ำมาขับมาไปปีนกันไดแล้วก็ ตัวพี่แหละตอนนั้น
<laughs>
เรื่องวันเรื่องกี่ด่ะ
เราเรื่องความหลังมาจากหัวทุกคนแต่ก่อน
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กเครียดให้แม่
แต่ก่อนพ่อพ่อแม่น้องตุ๊กหันไปเฮ็ดอยู่ไทยเนาะ แล้วน้องตุ๊กหันกับน้องอัน อายน้องตุ๊กหันอยู่กับอู้อยู่กับอันแม่จัน แล้วอู้มีไอ้น้องสามคน มีอ้ายมี มีอู้กับมีน้อง รวมกับน้องตุ๊กกับอ้ายน้องตุ๊กก็ เป็นห้าคนเหมือนอยู่กัน อู้เป็นลูกสาวกกแล้วตุ๊กก็เอิ้นพ่ออู้กับแม่อู้เอิ้นพ่อเอิ้นแม่บ่เอิ้นแม่พ่อลุงแม่ป้าเท่าทุกมือนี่เนาะ <laughs> กะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ตลกขนาดนะชีวิต
เก็บเก็บแต่พัก
ลา แล้วทุกคนไอ้ตุ๊ก
ช่วงนั้นแม่จันมาทึกเขาจะต้มเงินดันไอ้นี่ไปอันไอ้น้องอู้ไปเฮียนแล้วคือเขาจะต้มเงินประมาณแสนบาทแหละทุกคน หลังจากนั้นจ้อยเขาน้ำกับบุกิน จ้อยแหงเขาน้ำกับบุกิน
อ๋อ
ยามเดิมบ่มีเงินกับน้องตุ๊กเริ่มเฮียนมา
<laughs>
ไปกินเลยข้างนอกสาง
เก็บให้เด้อ
มากินเลย บ่มีอะไรกินแฮกอตอนนั้นทุกแท่ง เครื่องห้างจนบาง มีมีมาตลอด
เกิดก็ไม่
ต้มตัวนี้อ่ะ
อ่ะไอ้คำสิบาวสุฟังเด้อไอ้ตุ๊กหั่นน่ะ
อืม
ตอนแบบไปนอนตีนข้างในก็มีอยู่ห้องน้ำมาละ แล้วไปในบ้านแล้วแบบว่า มีรถที่ขันเขี้ยวขันหนึ่งหั่นนะ
เออจื้อจื้อ
อืมเอาที่บักล่อ
แล้วขี่อ้อม
เออ
เออแล้วขี่อ้อมบ้านเขาว่าว่า ไอ้ตุ๊ก
งานกี่
ยังยังยัง
พ่อน้ำสาแหละไอ้ตุ๊กเจ้าอัน เจ้าเจ้าเมื่อคืนนี้เจ้าเครียดให้แม่ปะ อ่ะแล้วซะว่ามึงอย่าเว้าเด้อมึงเว้ากู
มาคือตีม
มึงเว้ากูยังจื้อจนว่าสิบปีกูที่สั่งมึงเด้อ
เอ อที่ว่าอีน้ำมึงอีก
แล้วกะยายไอ้ตุ๊กบ่อินเราก็บ่เว้านะมึง
แล้วที่รู้จักคันแดงไหมเนี่ย
มาจื้ออะไร มูเจ้าเคยที่ไปส่งไปกับเคยแม่ไปตลาด
อืม อ่าเดียวกัน ย่างกับอีตุไปลงอยู่บนพักนอกสร้างอะไรนั่งคนละฟากอ่ะ
ยัง
เก็บ
เจ็บ
ผักกู้ผักบนน้ำผักนอกสร้าง
ให้ของกินแน่ตื่นเช้ามาต้องมีของกินให้ อานตู้ไปโรงเรียนแล้วอู้เป็นคนรับผิดชอบมา ตาต้นตาลชิ้นนึงเขาอู้สิเป็นคนแต่งกิน แจ่วไข่คั่วไข่ต้ม
แต่งกินก็มีแต่แนวแซ่บ
เปลี่ยนเด้สมมติมื้อนี้ต้มไข่ มื้ออื่นคั่วไข่ มื้ออื่นอืม
ๆมือ
ฮืออ่ะ
แก้ว
แจ่วเขาไม่ได้บ่มีของกินก็เอา
พันหนึ่ง
เอาลงยางอืม
อืม
อ๋อจะกินผัดนึงก็ได้
บ่ พันหนึ่งอันตำหุ่งตำหุ่งอยู่เหี่ยงอะไร
อืม
มึงเว้าให้เพิ่นฟังกูสิบ่ลิ้นนำเพิ่น
ที่เล็กอะฮะ ดึกเทโก ประมาณสี่โมงจักเครียดอะไรบุให้อยู่ตาสู้
มึงเครียดเด้อแม่มึง
<laughs>
<laughs> ให้อยู่ตาดูน
แม่เนาะ
จ้า
อาจะเครียดอะไรบุ
เอออู้เคยเครียดให้แม่แล้วชีหอบเครื่องนี่
ไล่เธอเติมเอา
ตอนอยู่ปห้า กินข้าวแล้วแล้วอายยังไม่ได้กิน
มือก็แผลกา
อายอายไปการเครียด ช่วงเป็นช่วงหน้าฝน แล้วของกินยังเลือดแล้วเลือดจะเจียวปลาอยู่ถ้วยหั่นอันแม่บอกว่าอันเคี่ยวไปเคี่ยวเอาไปเมียนอันเจียวปลานี่เอาไว้ให้อายกินอย่าเสลอสลาไล่เคี่ยวไปว่าซั่นดิ
<laughs> อะไรนี่ก็เครียด
ย่างเอามาแถวโต๊ะหินหั่นเด้ คองโต๊ะหินนั้นมุนหมด <laughs> แก้วปลากระตกเฮ้ยกูบอกมึงแล้วสิดิแม่มาจับไม้อัน การฟอยเลยมาฟาดเครียดแท้เครียดว่าเจ้าท่านคือลูกสาวอยู่เลย
มันแหละเข้าคือกัน
แต่ แต่ก่อนนะไล่ให้ลงมาลุ่มเลย แม่บอกว่า แม่บอกว่ามึงจะขึ้นมานอนป่ะ แม่บอกไปนอนถึงไง กูไปนะเนี่ย ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ กลับไปแซมมาอีก ไปอีกอยู่ลุ่มมาอีก อู้แม่จันตีลูกเก่งอะแม่จันนะอย่างน้อยอะ ตีลูกเก่งๆว่าสับบอกวันแม่ แล้ววันนี้ หลังจากนั้นละ กลางคืนโอ้โอดบุได้ยุงกัดลายขึ้นมาเนาะ <laughs> จะยังบ่เศร้าเครียดได้บ่ไปนึ่งข้าวอีก บ่ไปนึ่งข้าวแม่บอกแม่ปลุกไปแม่มึงสิมาแล้วบ่มามึงไปนึ่งข้าวบ่นึ่ง แล้วหอบเครื่องมาแล้วมารีอยู่อันคุ้มน้ำซางนั่นแหละสิว่าสิลัดนี่ไปอันเนี้ยสิไปห้าสปีไปห้าแม่น้องกุ๊กกิ๊กเลยไปห้าแม่น้องกุ๊กกิ๊กสิไปอยู่กับแม่น้องกุ๊กกิ๊ก แล้ว
ไกลไกลวะ
เอา อยู่ปห้าตอนนั้นนะอันกุ๊กกิ๊กพอดีเกิดบ่อุ้ยกุ๊กกิ๊กบ่เกิด บิ๊กเกิดกับตุ๊กเกิดยังน้อยน้อยอยู่แล้ววันนี้เป็นอันนั้นละเว้ยอยากเบาแล้วอยากคั่วอยากไห้เด้เป็นอันนั้นละอัน เป็นอันนั้นละกะสปีมาสปีมากับสคูลมาออยเอา
เป็นอะไร
แม่น้องตุ๊กกับแม่น้องกิ๊กมาออยเอาแล้วไปห้านอแล้วก็ดีวับเลย
ก็พอทุกทุกมันนี่จึงมักหาโน่อะ
อืม ไปห้านอ ไปห้าอยู่อันทางอัน พูนะทางอัน ย่างไปทางนาเขาละห้าไปห้าไปแล้วจนไปฮอดอันบ้องเขาจกหินจกสายพูนะ
คุณน่ะ
อืม ทำพูดนะคือ แล้วมันก็จบแค่นี้บ่มีอันเดียว
<clears throat> เฮาแฮงเทงวะ
เข้า เจ้าคุณก็สปีมาสวนท่านเนาะ แล้วจื้อได้ปะ ไปกินข้าวแล้วสปีบอกให้ฟังว่าสปีบอกว่า อย่าเที่ยงแม่ละ <laughs> สปีบอกว่าแม่น้องคุกกิ้งบอกว่าอย่าเที่ยงแม่ลายแม่เว้าเนี่ยก็ฟังก่อนเราบ่เข้าเจอเฮานะสปีจะจะมาเว้าสุดเลย
ตอนนั้นกำลังมีใจแฮง
มันสปีกก็ยังบ่เท้า หน้ากระสาวไป
ยังก็ตัวเขาไปนอนไอ้ตัวไอ้ตัวยังบ่ฮู้มึงอ่ะ
มันหู้แบบกู
ไม่กล้าไปดึงผ้าห่มอีก เอาละ
<laughs> ตื่นนอนมาแล้วเป็นไงบักตัว
บ่ฮู้เดี๋ยวบ่ฮู้แต่เดี๋ยวนี้บ่
<laughs>
ความลับให้กินกับเปิด เอาไปตะหัวเลย อ่ะยาออมนี่แหละ ยังไม่ได้เล่า เออ
ยังหัวแต่ว่า
หมอเยอะกูหัวอะไรกี่กูน้ำกูออกดังอะ
หายังหัวแต่ว่าอันขี่รถถีบกับไอ้ตุ๊กเขาซ้อนท้ายไอ้ตุ๊กถีบแล้ว ไอ้ตุ๊กก็เอาเท่าไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊ก เจ้ากับแม่เจ้าพิษกันวะเจ้า มึงอย่าว่าให้เพิ่มฟังเด้อ นั่นเดี๋ยวกูสิโบลินน้ำมึงตลอดชีวิต เขาก็เห็นน้าบูดก็รอนะอย่าให้ตุ๊กโบลินน้ำ
บอเดี๋ยวตุก
โอ้โห
น้อยเห็นก็เขายังบ่ทันเข้าห้องโรงเรียน
อีกิ๊กอะ อีกระตูนของกันอยู่เลย อย่ามาอีกระตูนเนี่ย
ประมาณปห้า
อืม
ปสี่
เริ่มมีประวัติจะบอนั่นแหละ
ฮะ อืม <laughs> ไม่อยากเล่าเรื่องลิ้นกระตื่นให้ฟัง
อย่าเล่าเลย
มันคือ
ทุกคน
จาอะไรอ่ะ
ทุกคนห้ากาเสาลิ้นกระตุนปีนี่แหละ
มีไก่มีการ์ตูน
ตีนตุ๊กตามั้ง
สุดตุ๊กตาเออสุดการ์ตูนนั้นเป็นทง
ก่อนจะมีคนลิ้นได้ซ้ำเนี่ยนี่ได้ลิ้นมาก่อน อู้โคตรลิ้นเลยโกกระตัว ตุ้งห้ากับมาเซามห้าอู้เซามเจ็ด
มอซี่ฮะ เขาสาวมอซี่
หมอเจ็ดพุ่นน่ะ
อืม เขาจะไปเหียนต่อ <laughs> จะไปเหียนต่ออย่างลิ้นอยู่
หัวการ์ตูนเลย
ตัดผ้ากั้งอีเมียมาเฮ็ดอันชุดกระตุนกันจังนะ
หัวกันละ
เจอ
ทุกคนคลิปนี้อู้กับจิลาทุกคนไปก่อนเด้อวุ่นวายแหง
อยากสลิปอีเมลเลย
เอาสลิปแม่ป้า
สลิปแม่ผ่านจัด
เอาสลิปแม่ป้าจัดวะ
คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้ก็เล่าเรื่องสมัยยังน้อยเป็นเตาหัวเนาะ
จน
แล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามกุ๊กกิ๊กเด้อแล้วก็ตุ๊กเด้อแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องน้องอูล้องชานเด้อบ๊ายบาย